สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนำบ้านดาวนำโชคกับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ผมอาจารย์เชนเชตวันกลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพูดเรื่องดวงดาวที่จะโคจรโยกย้าย แล้วก็เลขอะไรที่จะมีกำลังที่จะโดดเด่นในวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับว่าวันที่หนึ่งมีนาที่จะถึงนี้มันจะมีดาวอะไรที่มีกำลังค่อนข้างมาก และจะมีผลยังไงกับ สลากที่จะออกนะครับของวันที่หนึ่งว่าจะมีเลขอะไรจะมาแรงไม่แรงราศีอะไรจะมาเด่น ราศีอะไรจะเปิดโชคลาภราศีอะไรจะแรงฉุดไม่อยู่ช้างมาขวางก็เอาไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่ครับอ่างั้นขั้นแรกวันนี้เรามาดูดวงเลขดวงดาวที่ผมไปหามาคำนวณมา ไม่ถูกจะว่ากันนะครับ พยายามคัดมาคัดสรรมาเพื่อ คัดสรรมาเพื่อทุกท่านเลยนะครับผม อ่างวดนี้ก็จะมีครับ งวดวันที่หนึ่งของเดือนมีนาครับผม ก็จะมีเด่นๆเลยครับ นี่คือจะมีมีสองเด่นนะครับสองเด่นสองหนึ่ง สองสามสองสี่สองหก สองเก้านะครับ คือเลขมันจะมีเด่นงวดนี้น่าจะเป็นต่ำครับ น่าจะออกต่ำเพราะงวดแล้วมันก็คือสาม ศูนย์สามถูกไหมงวดนี้ก็จะมีเนี่ยครับ แล้วก็มีสามอีกตัวหนึ่ง แต่แต่ถ้าเกิดมันสามตัวลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ลองเอาไปติดๆก็จะมีเลขเด่นๆสามตัวเลยก็คือเจ็ดสี่หนึ่งฮะ เจ็ดสี่หนึ่งครับ ตั้งใจฟังครับเจ็ดสี่หนึ่งครับผม งวดวันที่หนึ่งนะครับผมมีมีสี่หนึ่งก็สวยสี่หนึ่งสี่สามสี่หกสี่เก้าครับผม แล้วเลขสองตัวสี่หนึ่งสี่สองครับสี่หนึ่งสี่สองครับสองตัวสี่หนึ่งสี่สองจับคู่กันสวยงามมาก สวยงามมากงามค่อนข้างงดงามมากงามมากงามพอได้เลยครับสี่สองสี่หนึ่งอย่าลืมไปดูนะครับ ไม่ถูกจะว่ากันนะครับ เพราะว่าเราได้คัดสรรว่าดวงดาววันนั้นมีเกณฑ์ทำมุมที่ดี มีเกณฑ์ที่จะมีกำลังที่จะมาสอดแทรกแซงเข้ามาในวันที่หนึ่งของ ของวันที่มีนาครับเดือนมีนามีเกณฑ์เลขนี้จะมีเด่นสองสี่สี่สองสี่หนึ่งคือถ้าสองตัวนะครับ แต่สองก็จะมีสองหนึ่งสองสี่สองสามสองหกสองเก้าลองไปติดดูนะครับ แล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือ สามตัวลองให้สามตัวไปดูคือสามตัวน่าจะเป็นเลข เลขแรงที่มาควบในเจ็ดสี่หนึ่งครับเจ็ดสี่หนึ่งนะฮะ เจ็ดสี่หนึ่งครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวที่โยกย้ายอาจจะลืมนะครับ capture ไว้นะครับ capture ไว้ครับ นี่คืองวดที่หนึ่งนะครับอ่า capture แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่างวดวันที่หนึ่งเนี่ย ราศีไหนที่จะมีเกณฑ์โดดเด่นนะครับ โดดเด่นคือจะมีดาวอะไรที่มันจะโดดเด่นและทำให้ดวงชะตาท่านมีผลเอามาเริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อนนะครับ ลัคนาราศีเมษคือ วันที่หนึ่งนะครับ วันวันวันที่หนึ่งของเดือนมีนาครับมีเกณฑ์มีโชคลาภอยู่นะครับ เพราะเจ้าเรือนกระดุตนุกระดุมพระตนุกระดุมพระ แล้วกระดุมพระลาภะมีเกณฑ์โชคลาภไม่คาดฝันมีมีโชคลาภจากคนอายุน้อยกว่าบุตรหลานของท่านถ้ามีบุตรหลานให้บุตรหลานเสี่ยงโชคให้หรือเอาอายุของบุตรหลานถ้ามีบุตรหลานเกิดจังหวะนี้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของบุตรหลานท่านนะครับซื้อจะมีเกณฑ์พบโชคลาภคนลัคนาราศีเมษนะครับลัคนาราศีเมษมีโชคลาภมีโชคลาภการเงินคนที่ยืมเงินไปจะมาคืนด้วยนะครับ เงินที่ทวงเท่าไหร่ไม่คืนตั้งแต่ประมาณสักพฤศจิกากันยาตุลาพฤศจิกามีคนยืมไปเนี่ยจะเริ่มมาคืนแล้วครับปีตั้งแต่ประมาณมกรามาดวงคุณมีเกณฑ์ได้เงินคืนจากคนที่นั่นนะครับที่ยืมไป ที่มีดูท่าทางทวงแล้วก็ไม่คืนทวงแล้วก็ไม่ให้บอกผัดแล้วเลื่อนแล้วแล้วนี่จังหวะนี้คุณมีเกณฑ์ตั้งแต่ประมาณสักกลางเดือนของมีไอ้มกรามาจนถึงต้นเดือนไอ้กลางเดือนของมีนามีเกณฑ์ได้เงินคืนแล้วจังหวะนี้มีโชคลาภโชคลาภบุตรหลาน ใช้ให้ให้บุตรหลานไปซื้อให้ก็ได้บุตรหลานที่โตหน่อยก็ซื้อหน่อยนะหยิบให้นะถ้ามีลูกเกิดนี้ใช้ วันเกิดเวลาเกิดของบุตรหลานที่เกิดจังหวะนี้คนลัคนาราศีเมษมีเกินเกิดเกิดโชคลาภของในวันที่หนึ่งมีนานี้นะครับผม อ่าต่อไปลัคนาราศีพฤษภนะครับ ลัคนาราศีพฤษภจังหวะนี้ก็คือ ดวงยังแรงแดงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับเพราะว่าลัคนาราศีพฤษภคือได้เกณฑ์ที่ดีครับ ได้เกณฑ์ของ อสุรินมาศแม้นกุมลักเมฆพฤษภตามจากเลิศแล้วชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนาเป็นทหารชันเกล้ายุทธกล้ากลางนรงค์เลยนะครับคือตอนนี้ลัคนาราศีเมษที่คือเนื้อหอมหอมสุดๆคือโดดเด่นไปไหนมีคนยกย่องให้เกียรติอยากให้ไปอยู่ด้วยอยากร่วมงานด้วยอยากใช้งานอยากเอามาช่วยประคับประคองธุรกิจของตนนี่คือลัคนาราศีพฤษภนะครับโดดเด่นมากจังหวะนี้แต่มีราหูที่กุมรักนะครับต้องรอบคอบละเอียด อย่าไว้ใจเกินเหตุ มีเกณฑ์จะถูกร้องเรียนจะถูกหักหลังมีถูกให้รับผิดแทนอะไรเงี้ยครับเก็บหลักฐานไว้เอกสารไว้แต่เสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์ได้อยู่ครับเพราะจังหวะนี้โดดเด่นมากและถ้าเป็นซื้อก็คือให้ไปขอเจ้าแม่ที่บ้านคือเช่นแม่ย่านาคแม่ตะเคียนถ้ามีนะครับพญานาคอ่าคือพวกลัคนาพฤษภจะได้โชคลาภจากแม่ตะเคียนพญาไอพญานาคแล้วก็แม่ย่านาค คือเทพเจ้าเทพเจ้าเกี่ยวกับพวกนี้ครับเกี่ยวกับหวยคือพวกต้นไม้ต่างๆแม่ตะเคียนต่างๆเนี่ยครับมีเกณฑ์ให้โชคลาภพฤษภแต่อย่าลืมทำบุญไปด้วยนะครับเพราะลัคนาพฤษภก็คือตอนนี้โดดเด่นและดาวพฤหัสอยู่ภพสุภะมีเสาอยู่ด้วยก็ระวังคนอิจฉามันเด่นคนเด่นมากๆครับเป็นเรื่องปกติคนเด่นมากๆอยู่ดีๆก็โอ้โหเดินอยู่ถนนอยู่ดีอ้าวพรุ่งนี้ขึ้นรถเบนซ์นี่คือคนรักพฤษภมีเกณฑ์จะเป็นงี้ซื้อหวยมีเกณฑ์เจอโชคลาภก้อนใหญ่แต่อย่าลืมทำบุญครับถ้าเป็นไม่ได้ทำบุญก่อนหวยออกครับอย่าไปรอทำอย่าไปคิดว่า ถูกแล้วค่อยทำทำแล้วค่อย ค่อยซื้อมีเกณฑ์จะถูกลัคนาพฤษภมีเกณฑ์รวยปังดังเวอร์เหมือนเดิมครับ อ่าต่อไปลัคนามิถุนอ้าวมาดูมิถุนกันครับนี่ม้าแรงฮะ ม้าแรงคือคนลัคนามิถุนนี่คือตอนเนี้ยเป็น ม้าตัวใหม่ เป็นม้าตัวใหม่ที่มาแรงมาก ม้าตัวใหม่ที่มาแรงมากเพราะมีดาวศุกร์ที่ยกเมื่อวานเมื่อวานตอนสิบโมงห้าสิบสี่มีดาวศุกร์ยกขึ้นไปแล้ว ดาวศุกร์ยกขึ้นไปในในราศีไอ้ยกขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นวันเย็นวันนี้ครับเย็นวันนี้เย็นของวัน วันที่ยี่สิบสี่ดาวอังคารดาวอังคารจะยกมาดาวอังคารจะยกราศีเมษเข้ามาวินาศ แล้วจังหวะนี้คนลัคนาราศีคนลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์จะพบเจอโชคลาภครับมีเกณฑ์พบเจอโชคลาภมีเกณฑ์ช่องทางใหม่มีเกณฑ์ได้งานใหม่ มีเกณฑ์ได้ลาภเสี่ยง ลาภเสี่ยงมีเกณฑ์ได้ลาภเสี่ยงมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาแบ่งปันมีคนช่วยแชร์มีคนนำเลขมาให้คนคนลัคนามิถุนนะครับมีเกณฑ์โดดเด่นมากก็คือช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางสูงเพราะว่า เพราะคนลัคนาสี ราศีมิถุนตอนนี้ดาวโคจรโยกย้ายตอนนี้ดาวพุธไปอยู่ร่วมกับร่วมกับดาวเสาร์ในเดือนพฤหัสแล้วดาวศุกร์เพิ่งยกขึ้นไปใหม่ๆเงี้ยครับมีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ข่าวดีเอกสารสัญญาอะไรพวกนี้ครับมีเกณฑ์ทำสัญญามีเกณฑ์เดินทางไปวัด มีเกณฑ์เดินทางไปวัดแล้วก็ แล้วก็ มีเกณฑ์เจอสิ่งไม่คาดฝันอะไรที่รอคอยอยู่มีเกณฑ์ชีวิตเปลี่ยนลัคนามิถุนคือเปลี่ยนเพราะมิถุนจะรู้ว่ามีเสาเสาเลงเสาเลงราหูทับมาสองปีครึ่งคนลัคนามิถุนนี่มองความสำเร็จคนอื่นมานานแล้วตอนนี้เป็นคนมิถุนเพราะว่าเกตเกตตอนนี้เกตเลงรักด้วยครับเกตเลงรัก แล้วอังคารนะลงมวินาศลงวินาศวินาศกรรมะคือมีเกณฑ์ได้งานไม่คาดฝันมีเกณฑ์โดดงานที่ไม่คิดว่าจะได้ได้คือคนมิถุนนี่คือรอเกิดเป็นม้าตัวใหม่ม้าตัวใหม่ขึ้นมาแข่งกับ ขึ้นมาแข่งกับราศีกันราศีพฤษภราศีพิจิกนี่คือตอนนี้มีมีมาแรงอีกอันหนึ่งคือราศีมิถุนอย่าลืมไปทำบุญใส่บาตรไปไหว้พระครับ แนะนำให้ไปนครปฐมเพราะลัคนาราศีมิถุนนี่ไหว้พระปฐมเจดีย์ไม่ตอนนี้ถ้าไหว้พระปฐมเจดีย์จะมีโชคลาภมากถ้าในกรุงเทพจะมีวัดบางเขนมหาธาตุบางเขนที่เก็บพระธาตุอยู่ครับ ที่วัดมหามหาธาตุบางเขนนะครับเนี่ยไปไหว้ได้อยู่กรุงเทพนะถ้าเกิดใกล้ๆมีสุดก็คือนครปฐมพระปฐมเจดีย์ เพราะมีเสามีพฤหัสมีพุธอ่ามีเสาพฤหัสมีพุธแนะนำให้ไปคนลัคนามิถุนจะเกิดโชคลาภก้อนใหญ่ได้เงินระยะยาว ได้เงินอย่างต่อเนื่องแนะนำให้ไปที่ไปไหว้ถ้าในกรุงเทพไปไม่สะดวกออกต่างจังหวัดก็คือไปมหาธาตุบางเขน อาจจะเห็นถ้าใกล้ๆมีญาติมีพี่น้องเอาช่วยพาไปหน่อยก่อนหวยออกนั้นรู้สึกว่า ดวงมันจะดีแล้วถ้าเกิดไปไหว้มันมีเกณฑ์ได้ลาภโชคใหญ่ของคนลัคนามิถุนเกณฑ์ได้ลาภไม่คาดคิดโดดเด่นเรื่องการงานไม่คาดฝันจะมีคนอยู่ดีก็พาพาแต่ดวง ดวงมิถุนจังหวะนี้จะไม่ได้ลาภเองนะจะมีคนพาไปให้ถ้าเกิดคนเอ้ย มีเลขดีเอาไม่เอาเลยนะคุณรีบซื้อเลยมิถุนคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จโชคลาภก้อนใหญ่ด้วย อ่าต่อไปลัคนาราศีกรกฎกรกฎเสวยบุญอย่างต่อเนื่องครับ กรกฎกำลังเสวยบุญอย่างต่อเนื่องจังหวะนี้มีโชคลาภมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแต่มีคนจะมาอาศัยไหว้วาน จะมีคนอาศัยไหว้วาน คนกรกฎนะครับเพราะตอนนี้กระดุมพระมรณะแสดงว่าต้องมีคน ต้องไปต้องไปให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้วย ต้องมีคนมาอาศัยไว้วานตัวเองด้วยอ่าและมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการไว้วานช่วยเหลือตัวเองก็จะได้ด้วยและมีเกณฑ์โชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถยังมีเบอร์บ้านเบอร์รถที่ยังหนุนนำอยู่นะลัคนากรกฎนะครับอย่าลืม กรกฎยังโดดเด่นยังเสวยบุญยังต่อเนื่องนะครับจังหวะนี้ทำบุญจะได้ขาดที่ได้มาที่ผ่านมาถ้าถูกหวยแล้วแบ่งไปทำบุญแบ่งไปทำบุญคือทำมากได้มากเลยครับทำมากได้มากแต่แนะนำให้ทำกระจายกระจายวัดไป ถ้าอยากได้บุญอยากได้เงินอยากได้ลาภเสี่ยงแนะนำให้ทำเงินสด แต่ถ้าอยากให้มันถาวรให้ทำเป็นถาวรวัตถุอย่างเช่น อย่างเช่นไอ้ หอระฆังถ้าเราเราเราเอาเงินโชคลาภไปทำจะมีนัยยะว่าโชคลาภต่อเนื่องมิรู้จบเพราะของพวกนี้มันเป็นวัสดุที่อยู่นานไงฮะแต่เราต้องการเป็นไม่ได้เราก็ทำเป็นเงินสดด้วยทำถาวรวัตถุด้วยมันจะทำให้เราว่าเป็นนัยยะว่าเรามีเงินมีโชคลาภต่อเนื่องไม่ขาดสายด้วยเงินสดที่จะเข้ามาหาเราอ่ะอย่าลืมนะครับแล้วกรกฎ ยังมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมอย่าลืมทำบุญใส่บาตรอ่าลัคนาราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์จังหวะนี้คือ มันอย่างนี้อ่อนกำลังอ่อนกำลังเรื่องเดียวเรื่องคู่ ลัคนาราศีสิงห์อ่อนกำลังเรื่องคู่โชคลาภยังมีแต่ยังไม่มากโชคลาภยังมีไม่มากรอนิดนึงครับลัคนาราศีสิงห์รอวันที่ยี่สิบเก้าฟ้าจะเปิดให้คุณวันนั้นยี่สิบเก้ามีนาฟ้าเปิดคนลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ดูไปก่อนตอนนี้ดูให้สี่สี่สี่ราศีเขาไปประตูสวรรค์ก่อนมีมิถุนมีกรกฎมีพฤษภมีกะมีพิจิก สี่ราศีให้เขาไปตอนนี้สี่นี่เป็นสี่เทพอยู่คือจังหวะนี้ขาขึ้นของสี่สี่ราศีนี่แต่ราศีสิงห์อะรอนิดนึงมองก่อนแต่ก็ไม่ได้แย่มาก ได้แต่อย่าเพิ่งหนักเสี่ยงได้อย่าเพิ่งหนักเพราะว่าตอนนี้ดาว ดาวการเงินยังพอมีมากเพราะดาวจันทร์วันนั้นอะมันมันเป็นกระดุมพระกระดุมพระ กระดุมพระก็คือกระดุมพระวินาศเงี้ยก็ไอ้กระดุมพระวินาศคือ มันได้ยาก ได้ได้แล้วก็ต้องมีแบ่งถูกก็จะถูกมาขังน้อยๆแนะนำให้ซื้อน้อยหางถ้าเล่นนะนะซื้อน้อยเลขจะไปซื้อมากเลข เพราะว่าดาวดาวก็ไอ้วินาศที่มาอยู่กระดุมพระเงี้ย แล้วดาวกระดุมดาวกระดุมพระเดิมไปเป็นอริมันถ้าได้มันจะต้องแบ่งอะ ได้มันก็ต้องทีต้องมีแค่นเขาหรือว่าได้ต้องมาแบ่งได้ยากอะมีมีอุปสรรคในการขึ้นเงินอีกอะ คือแนะนำว่าซื้อก็ซื้อซื้อซื้อแล้วแบ่งให้คนอื่นด้วยให้คนอื่นช่วยเอาดวงเขามาค้ำอะ ลัคนาราศีสิงห์นะครับอย่าลืมจังหวะนี้ไม่ใช่ของคุณแต่ยังพอได้อยู่ คุณใจเย็นๆคุณซุ่มให้ดีแล้วคุณเก็บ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 งวดนี้สมมติว่าแต่เล่นสักพันหนึ่งเก็บสักห้าร้อยไอ้ห้าร้อยเนี่ยไปรอหลังยี่สิบเก้ามีนาอันนั้นฟ้าเปิดสำหรับดวงคนลัคนาราศีสิงห์ไม่ได้ส่งเสริมให้เสี่ยงโชคครับคุณก็เงินของคุณเองแต่บริหารการเสี่ยงแบบมีมีนัยยะคือเสี่ยงแบบมีเหตุมีผลไม่ใช่ตอนดวงไม่ดีซื้อเท่าเดิมเสี่ยงเท่าเดิมไม่ใช่คือรอให้จังหวะเปิดหน่อยเดียวเสี่ยงเท่าเดิมแต่เราเอาส่วนส่วนจะเสี่ยงสมมติเสี่ยงวันนี้จะเสี่ยงสัก สักพันหนึ่งเก็บห้าร้อยไว้ก่อนดวงนี้ดวงไม่ดีอย่าเพิ่งไปนั่นคือเสียเปล่าอ่ะได้ก็ยากบางทีต้องไปขึ้นเงิน มีปัญหาในการขึ้นเงินอีกคือรอก่อนรักยี่สิบเก้ามีนาฟ้าเปิดแต่ไม่ใช่เรื่องหวยอย่างเดียวคือดวงลัคนาราศีสิงห์คนที่เป็นโสดจะมีคู่คนที่มีคู่จะแต่งงานคนที่แต่งงานอยู่จะมีลูกด้วยนะเพราะคนลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้จะโดดเด่นมากจะโดดเด่นมากในรอบสิบสองปีนะครับหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนาครับ หลังยี่สิบเก้ามีนาแล้วยาวไปยันกันยาเต็มๆเลย สี่ห้า เดือนยาวเต็มๆแล้วก็ให้พัก เดี๋ยวมันสำลักความสุขอะฮะ เดี๋ยวมันจะสำลักความสุขคือเบรกให้คุณคือคนลัคนาสิงห์โอ้โหอยู่ดีชีวิตฉันเอาเปลี่ยนไงเอาอยู่ดีเอา ไอ้คนนี้หายไปเอาอยู่ดีเอ้าพยายามติดต่อวิ่งเต้นไม่สำเร็จที่อยู่ดีเอามาโทรมาหายไปลืมไปแล้วมันเคยรับปากเราไว้เอามันมาช่วยเราไงลัคนาลัคนาสิงห์จะเจอแบบนั้นนะ เพราะอยู่ดีดาวพฤหัสเขาเดินวิปริตเดินไม่ปกติจะโดดมาเล็งรักโดนโดนโดนมาเล็งลัคนาของราศีสิงห์คือราศีสิงห์ตอนนี้โอ้โหชีวิตมันยังไงเนี่ยมันดูไม่น่าจะมีทิศทางที่จะขึ้นได้ไม่น่าจะเป็นไปได้บางคนติดต่อคนอยู่บางทีทำเรื่องทำเรื่องทำวิ่งเต้นอะไรอยู่ไม่สำเร็จสักทีเหมือนเขาลืมแล้วหรือเปล่าลืมแล้วละมั่งเขาให้คนอื่นก่อนแล้วมั่งเนี่ยอยู่ดีคุณจะได้เรื่องพวกนี้กลับคืนมา แต่ถ้ามีโชคถ้าจะเสี่ยงโชคคือเลขที่คุณตามมาจำอะ ละเลขที่คุณตามประจำที่คุณตามมาประจำเลขนี้มันคงไม่ออกแล้วล่ะเราตามมาทั้งนั้นแล้วมันแล้วอีกอย่างเหมือนเพิ่งออกไปแล้วจะไปเอาเลยนั่นแหละเลขนี้จะมาเพราะคุณจะไอ้ที่คุณรู้สึกว่ามันสิ้นหวังไปแล้ว มันมีตัวแต่อย่าลืมว่าดวงในงวดวันที่หนึ่งยังไม่ใช่ของคุณเท่าไหร่ถ้าได้ก็ไม่มาก เพราะเหตุได้ก็ไม่คุ้มเสียหรือว่ามีปัญหาตอนคืนนั้นอีกคือแบ่ง แบ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้หลังดวงดีดีกว่าหลังดวงดีดีกว่าหลังดวงคุณจะโดดเด่นฟ้าจะเปิดเทวดาจะเห็นใจหลังยี่สิบเก้ามีนาจังหวะนั้นนะคุณเอ้ย คือ คุณจะจดจำเลยว่าคนลัคนาราศีสิงห์ถ้ามีดาวรองรับดีๆพื้นดวงดีมีดาวในดวงชะตาเรียงรายอยู่ตำแหน่งที่ดีคุณจะประสบความสำเร็จสูงนะลัคนาราศีสิงห์นะครับเรื่องโชคลาภอ่าต่อไปลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีกันนี้ก็คือ มีโชคลาภเหมือนกันมีโชคลาภอยู่ในต้นๆของสี่ราศีห้าราศีคือมิถุนกรกฎพฤษภ พิจิกอ่ามีกันให้กันหนึ่งห้าราศีนี่คือ ห้าห้านี้ต้องปล่อยเข้าไปอันนี้เขาเขาแรงเขาแรงไอ้มิถุนนี่ม้าใหม่ม้าใหม่ ไอ้ไอ้ม้าที่แรงๆคือกันกันวันนะหวยออกจันทับลัก จันทับลักนี่มีนัยยะแล้ว จันทับลักมีนะแล้วตนุตนุไปอยู่ในภพปุตตะตนุปุตตะด้วยครับตนุปุตตะสหัชชะสุภะคือมีเกณฑ์โชคลาภ คือเกี่ยวเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของคุณนะเบอร์โทรศัพท์ของของคนราศีกันนะเล่นเบอร์โทรศัพท์ตัวเองนี่แหละเล่นอายุตัวเองนี่แหละ เล่นเบอร์บุตรหลานตัวเองนี่แหละคือส่วนใหญ่ให้เอาเล่นเบอร์โทรศัพท์เพราะสหัชชะสุภะ สหัชชะสุภะ แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ งวดนี้ใช้ใช้คู่ใช้คู่ซื้อให้เพราะว่าปัตตนิสุภะสหัชชะ มีเกณฑ์คู่นำโชคลาภมาให้เราก็ให้คู่ไปเสี่ยงให้บางทีก็ถามแอบถามคู่เลขอะไรดีเธอแอบเราช่วยบอกหน่อยแต่ไม่ต้องบอกเขานะว่า แอบถามว่าถามให้รู้ตัวอย่าให้รู้ตัว อย่าให้รู้ตัวจะเรียกคือแกล้งถามว่านี้เลขอะไรจะมาแล้วก็เอาเลขนั้นไปซื้อมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคู่ครองปัตตนิสุภะละสหัชชะคือถามหลอกถามเรื่องเป็นราหู ราหูหลอกหลอกถามคือถามว่าเธองวดนี้มีเลขอะไรดีถามคู่นะอ่าแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภถ้าเขาไม่บอกไปดูเบอร์โทร มันมันต้องมีสองเผื่อเผื่อเขาวันนั้นเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเผื่อเขาอารมณ์มันเป็นไปได้คนเราอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเกิดวันที่หนึ่งอารมณ์เสียโอ้โหอารมณ์เสียถามแล้วไม่ได้เรื่องไม่ตอบเอาก็ไปดูเบอร์โทรของคุณอะลัคนาราศีกันเพราะวันนั้นจันทร์ทับลักและอีกอย่างใครเขาบอกนัดของถ้าเขานัดของรับวันไหนดีคุณการรักคุณคุณคุณราศีกันคุณจะรับของเมื่อไหร่ที่คุณสั่งไว้ อย่ามาส่งวันที่หนึ่งได้ไหมคุณเลื่อนไปก่อนเพราะวันที่หนึ่งถ้าคุณมาส่งของฉันเนี่ยคุณจะเบียดเบียนโชคลาภอย่างเพราะวันนั้นจันทร์ทับลักคุณจะมีโชคแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้เขาของมาส่งคุณวันนั้นน่ะคุณจะถูกเบียดโชคลาภ แล้วกันกันอย่าลืมนะครับถ้าใครบอกของเมื่อคืนไม่เอาเงินมาคืนที่หนึ่งเอาไหมบอกว่าคุณเลื่อนไปก่อนก็ได้นะวันที่สองก็ได้หรือมาให้วันที่สามสิบไอ้สิ้นเดือนอะสิ้นเดือนอะสิ้นเดือนก็มาให้ก็ได้หรือวันที่สองอะไรวันที่หนึ่งอย่าพึ่งเลยไม่ว่างวันนั้นจะเก่งเลขอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะเพราะราศีกันไม่งั้นจะขัดลาภนะ ลัคนาราศีกันมีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องโชคลาภงวดนี้งวดหนึ่งนะเพราะจันทร์ทับลักษณ์ในวันนั้นพอดี จันทร์ทับลักษณ์ของลัคนาราศีกันแล้วก็คือเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตร และตนุปุตตะจังหวะนี้มีเกณฑ์โชคลาภสูงถ้าได้ได้ก้อนโตนะ ถ้าได้ได้ก้อนโตลัคนาราศีกันอย่าลืมนะครับ อ่าต่อไปลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีตุล ตอนนี้อังคารยกเย็นนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที อังคารยกและปัตตนิมรณะคนที่มีคู่อยู่คนที่มีคู่อยู่ต้องไปขั้นแรกคนมีคู่อยู่นะคนมีคู่อยู่มีเกณฑ์จังหวะวันนี้คู่เดินทางไกลแล้วคู่ไม่ไม่อยู่แล้วคู่อยู่เวรยาวแล้วคือจังหวะนี้คู่ต้องไปรับเวรแทนไปแทนเพื่อนคือบ้านไม่ค่อยได้กลับแล้วคู่นะ แต่ คนที่ปัตตนิมรณะมีเกณฑ์โชคลาภมีเกณฑ์มีเกณฑ์ว่าจะได้โชคลาภไม่คาดฝันนะ ใครที่ตกลงต่อรองเรื่องการค้าอยู่สำเร็จมีเกณฑ์ได้เงินก้อนคนลัคนาราศีเมษนะ ลัคนาราศีเมษเพราะว่าคนลัคนาไอ้ลัคนาราศีตุลเขาไปลัคนาราศีตุลดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วเจ้าเรือนกระดุมพระมรณะมรณะทับราหูราหูมันจะปุตตะ แล้วตอนนี้ตนุไปที่ปุตตะด้วย คือตนุปุตตะมีเกณฑ์มีโชคลาภมีการฝันมีการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์อยู่ดีคนยอมรับมีคนนำโชคลาภมาให้เพราะว่าสาชะปุตตะลาภะ มรณะมีเกณฑ์คนรู้จักผู้ใหญ่คนมีชื่อเสียงนำโชคลาภให้พยายามช่วยเหลือคุณอยู่คุณก็เขามาให้ก็ฟังเขาหน่อยอย่าไปดื้ออย่าไป เอ้ยเลขนี้จะมาไม่มามั้งเอาเลขตัวเองดิเสร็จเลยคุณงวดนี้ใครบอกเลขคุณลัคนาราศีตุลฟังนะแล้วคุณจะสำเร็จ ลัคนาราศีตุลงวดนี้คุณฟังนะเพราะ มันจะบอกว่าลาภะปุตตะ ลาภะปุตตะมรณะกระดุมพระมีเกณฑ์คนใกล้ชิดจะนำโชคลาภมาให้ คนรู้จักจะนำโชคลาภมาให้ก็คือเขามีเลขอะไรก็ฟังเขาอย่าไป โอ้ยเลขคุณไม่มาอย่าคือถ้าใครมาบอก ซื้อตามมีเกณฑ์ถูกคนลัคนาราศีตุลอ่าต่อไปลัคนาราศีพิจิกนะครับ ลัคนาพิจิกก็คือโอ้อันนี้ก็เด่นอีกคนหนึ่งก็คืออยู่ในห้าราศีอยู่ที่พฤษภกรกร พฤษภมิถุนกรกฎกันพิจิกห้าราศีให้เขาคือ พิจิกนี่คือดาวอังคารที่ยกคนเนี้ย มันมันได้กีตาเกณฑ์ตนุมันเป็นดาวตนุตนุปัตตนิ แล้วมันเข้าไปเล็งเนี่ยคือเข้ามาเล็งรักได้กีตาเกณฑ์ได้ double ทวีคูณสองกำลังร่วมเลยตอนนี้ลัคนาพิจิกคือมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วกระดุมพระกระดุมพระภพสหัชชะนี่คือกระดุมพระขึ้นไป กระดุมพระขึ้นไปในภพสหัชชะร่วมกับเจ้าเรือนลาภะพิจิกที่มีเกณฑ์มีโชคลาภ ชุดใหญ่อ่ะมีเกณฑ์โชคลาภชุดใหญ่เหมือนลัคนาสีกันเลยนะ จะมีห้าราศีอย่างที่บอกอ่ะพฤษภมิถุนกรกฎกันพิจิกห้าราศีนี่คือ แต่สองราศีที่มีเกณฑ์โชคใหญ่มากคือโชคใหญ่มากเป็นก้อนนะก้อนโตก็จะมี พิจิก พิจิกแล้วก็กันแต่ที่เหลือไอ้สามราศีนี้ก็ยังโดดเด่นได้ได้แต่ไม่แต่ต้องขออภัยที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ชุดใหญ่อ่ะอาจจะไม่ได้แจ็คพอตอ่ะ แต่ยังมีสิทธิ์อยู่มีเกณฑ์ได้ห้าราศีที่บอกมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่อยู่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจังหวะนี้มีคนเอาข่าวดีมาเสิร์ฟแต่ก็ต้องระวังอีกวันที่หวยออกวันที่หนึ่งอ่ะ ถ้าเขาได้มาเสิร์ฟวันนั้นอ่ะโอ้โหชีวิตก็คือ จะได้น้อยหรือไม่ได้เลยก็ได้อ่าคนเสี่ยงโชคจะรู้ ว่าวันหวยออกใครของมาให้แห้วทุกที อ่าลองไปดูนะครับต่อไปลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีธนูพิจิกผมให้อันดับหนึ่งด้วยนะงวดนี้พิจิก พิจิกกันก็พิจิกกันกรกฎมิถุนไล่เลยเพราะว่าแต่ไอ้สองไอ้ ไอ้มิถุนกับพฤษภนี่เน้นไปทางหน้าที่การงาน จะได้โชคลาภจากการงานสูงจะได้เงินก้อนโตแต่ไม่โตเท่ากับ กันกับพิจิก พิจิกมีเกณฑ์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะบอกราศีต่างๆอีกวันนี้ผมจะพิเศษคือจะบอกราศีต่างๆที่จะมีเกณฑ์ในคนเกิดเวลาไหนคอยฟังให้ดีคนที่เกิดเวลาไหนแล้วมีเกณฑ์จะโชคลาภมันจะมีบอกอีกอ่าเดี๋ยวผมจะบอก อ่าต่อไปลัคนาราศีธนูนะครับลัคนาราศีธนูก็ถือว่าดีครับมีเกณฑ์มีโชคลาภมีเกณฑ์โชคลาภ แต่โชคลาภนี่คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระมันมีดาวทั้งสององค์ครับตนุกระดุมพระโชคอันเนี้ยตาตาต่างจากตุลละตุลเมื่อกี้ให้ฟังเลขจากคนอื่น ตุลนะเมื่อกี้ให้ฟังเลขจากคนอื่นจำได้ไหมฮะตุลให้ฟังเลขคนอื่นคนอื่นคนใกล้ชิดคนที่นับถือนะเพราะอาทิตย์ลาภะสาชะคนที่นับถือกันไปมาหาสู่กันคนดูแลกันของตุลนะเขาจะนำโชคลาภให้นำเรื่องดีๆมาให้ความสำเร็จมาให้ ให้เล่นตามเขาแต่แต่คนลัคนาราศีธนูต่างกันธนูเนี่ย ตนุกระดุมพระหาเองตนุกระดุมพระหาเอง คุณอย่าลืมนะคนลัคนาราศีธนูหาเลขเองอย่าไปฟังแต่ตุลต้องฟังคนอื่นนำมาให้ฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวจะงง คือ ธนูนี่คืองวดนี้อย่าไปเล่นตามอื่นเล่นตามตัวเองเล่นชื่อตัวเล่นตามอายุตัวเองบ้านเลขที่ตัวเองเอาเลขตัวเองชอบอย่าไปเล่นตามตุลนะเขาต้องเล่นแต่คุณไม่ใช่คุณต้องคุณมีเกณฑ์ถูกเลขตัวเองเลขที่ตามอยู่ เลขที่ตามอยู่แล้วก็ซื้อซื้อแนะนำให้ซื้อ ลัคนาราศีตุลไอ้ลัคนาราศีธนูให้ซื้อเย็นนะครับสี่โมงเย็นไปแล้วนะสี่โมงเย็นไปแล้วนะ แนะนำให้ซื้อสี่โมงเย็นไปแล้วจะเกิดโชคลาภลัคนาราศีธนูนะครับอย่าซื้อเช้านะฮะ ซื้อเช้าไม่ไม่ดีครับลัคนาราศีธนูซื้อเช้าไม่ดี โอเคแล้วมาลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร ยังพอไปได้อยู่ครับยังไปได้อยู่เพราะว่า มีเกณฑ์มีโชคลาภ ตื่นเขาเรียกมังกรตื่นจากหลุมมังกรขึ้นจากน้ำแล้ว มังกรอยู่ในน้ำมังกรอยู่ในน้ำมาหลายเดือนหลายเดือนมังกรอยู่ในน้ำมาสองสามเดือนแล้วไม่กล้าโผล่ออกมาเลยคือ ราศีมังกรตั้งแต่เมื่อวานดาวยกเมื่อวานดาวยกสักสิบเอ็ดในสิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้เย็นอังคารยกอีก ราศีมังกรขึ้นจากน้ำนะมังกรที่หลบอยู่ในน้ำขึ้นมาแล้วนะฮะ ราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคลาภนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระดุมพระปุตตะกระดุมพระปุตตะมีเกณฑ์เกิดโชคลาภนะครับเกิดโชคลาภเบอร์บ้านเบอร์รถเพราะว่าพันธุพันธุปุตตะกระดุมพระมีเกณฑ์และเป็นคู่ธาตุลมด้วยนะ คู่ธาตุลมมีเกณฑ์วิเล่คือ แนะนำให้วิ่งครับ ธาตุลมนี่คือวิ่งเลยนะซื้อเลขโดดๆนะคือหมายถึงว่าถ้าเล่นก็เล่นหางเดียว ชอบก็ชอบตัวเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าแนะนำให้เล่นห่างน้อยห่างเพราะธาตุลมนี่เล่นน้อยห่างดีมากเล่นน้อยห่างว่าเล่นอันเดียวเลยวันที่วัดดวงเลยมันมันมีสิทธิ์มีสิทธิ์สูงคนมังกรแต่จะกล้าหรือเปล่าเพราะมังกรมันขึ้นจากน้ำ มังกรมันขึ้นจากน้ำหลบอยู่ พญามังกรมันขึ้น ไม่กล้าขึ้นมาเป็นตะคริวเป็นตะคริวเพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเลยมังกรเพิ่งขึ้นมาแต่มีเกณฑ์มีโชคลาภมีเกณฑ์โชคลาภไม่คาดฝันมีเกณฑ์โชคลาภไม่คาดฝันจะมีข่าวดีมามาเยือนมีข่าวดีมาเสิร์ฟมีข่าวดีมาเยือนมาปลุกให้มังกรตื่น มังกรทำบุญไปด้วยนะครับทำบุญไปด้วยด้วยเครื่องมือแพทย์ ทำบุญด้วยเครื่องมือแพทย์รู้สึกที่ที่นี่เราก็จะมี ที่นี่เราก็จะมีครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อไว้ครับติดต่ออาจารย์ต่ายเพราะจะมีทำเครื่องมือแพทย์เนาะ จะมีเครื่องมือแพทย์ด้วยที่เนี่ยคนลัคนาราศีมังกรทำเครื่องมือแพทย์อ่าทำเครื่องแพทย์ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ เพราะคุณมังกรน่ะ หลังจากที่คุณ ไม่กล้ายึกยึกยักยักคือชีวิตปัญหารุมเร้าคืออย่างที่บอกมังกรจมหลับอยู่ในน้ำ บัดนี้มังกรฟื้นแล้ววันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานศุกร์มันยก ทีนี้มังกรฟื้นแล้วคือแนะนำให้ทำบุญอ่าทำบุญด้วยอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือสงฆ์นะครับ ถ้าไม่มีสตังค์ก็ทำโอนน้อยเดียวหน่อยเดียวก็ได้หรือถ้าถ้าบ้านอยู่ใกล้ ใกล้โรงพยาบาลใกล้วัดก็ไป ไปขัดห้องน้ำหรือเอากำลังก็ได้ครับเอากำลังก็ได้ถ้ายังไม่มีทรัพย์นะแต่มังกรบอกเลยห้าปีนี้เป็นของคุณนะห้าปีผมกล้าเลยเพราะมังกรกล้ากลัวอยู่เพราะว่ากลัวภาวะเศรษฐกิจหรือดวงด้วยดวงด้วยเพราะเสามันทับลัก แต่ห้าปีนะคุณกล้าทำคิดให้ดีไต่ตองให้ดีระมัดระวังรอบคอบทุกก้าวเดินคุณจะสำเร็จมากแล้วสิมังกรจำไว้นะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภครับมีเกณฑ์โชคลาภเยอะด้วย อ่ะต่อไปลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมนี่คือลัคนาราศีกุมมีดาวศุกร์ยกขึ้นมาทับลัคเมื่อวานเนี้ย ดาวศุกร์ที่ยกทับลัคเมื่อวานมันเจ้าเรือนสุภะ รู้สึกว่าจะถูกหวยเกือบทุกราศีเลยนะเนี่ยคือ ลัคนาราศีกุมมีศุกร์ขึ้นไปยกไปเมื่อวานเนี่ยศุกร์ยกไปขึ้นวานเป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภะทับลักครับลาภะทับลักแล้วก็ เบอร์บ้านหมดรถเช่นเดียวกันเพราะว่าตนุไปพันธุตนุไปพันธุแล้วก็ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์มีโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคลาภไม่คาดฝันคู่ครองคู่ครองนี่โชคลาภจากคู่ครองเหมือนกันอันนี้ก็คือถ้าอยู่คู่ครองให้คู่ครองซื้อโชคลาภให้ ซื้อหวยให้ซื้อเสี่ยงโชคให้จะมีเกณฑ์มีโชคลาภลัคนาสีกุมจะลืมนะครับ ต่อไปลัคนาสีมีน ลัคนาสีมีนตอนนี้คืออังคารยกไปแล้วเหลือแต่มฤตยูแล้ว เหลือมฤตยูมฤตยูที่โดดโดดอยู่เงี้ยแล้วมฤตยูเดิมอะ มฤตไออังคารเดิมอะที่เขายกไปอะ ที่มฤตยูไปใส่อยู่มันมาจากเจ้าเรือนสุภะเช่นเดียวกันมาจากเรือนสุภะเช่นเดียวกันแล้วมีเกตด้วย รอเลขฝันเลยคืนนี้บอกเออบอกเจ้าที่เจ้าทางคนที่คุณอาศัยอยู่อะไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ศาลไหว้พระที่มีอยู่ในห้องอะ บอกยังไงคุยมันเข้าฝันเพราะตอนนี้เกตจะพบสุภะเกตจะพบสุภะ สุภะสุภะสหัชชะกระดุมพระ วินาศมีเกณฑ์เจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันบอกเลขเชื่ออย่าไปลังเลซื้อเลยลัคนาราศีมีนนะ เพราะว่ากระดุมกระดุมพระสหัชชะสุภะเงี้ยมีเกตด้วยมีฤทธิ์อยู่ด้วย บอกขอเจ้าที่เจ้าทางเลยบอกช่วยด้วยคือมาเข้าฝันเนี่ยเชื่อมาเลยมาเลยแล้วเขารับถืออะไรอยู่อ่ะถ้าคนมีพ่อแม่ตายอยู่หรือกระดูกอยู่ในบ้านช่วยมาบอกหน่อย ขอขอในบ้านเนี่ยฝันบอกเลขจะได้เลขฝันนะครับ มีเกณฑ์เลขฝันหรือถ้าไม่ฝันเลยอยู่ดีคืนนี้ไม่ฝันเลยอาจารย์ทำไงอยู่ดีพรุ่งนี้เพื่อนบอกเฮ้ยเรามีเลขฝันนะซื้อของมัน ดวงคุณจะมีโชคจากเลขฝันงวดนี้นะ งวดนี้นะคุณลัคนาสีมีนนะอย่าลืมนะครับ อ่าก็คือก็จะหมดทุกราศีเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะครับก็จะมาติดค้างไว้ ติดค้างไว้เมื่อเที่ยวที่แล้วที่กับอาจารย์อาจารย์โอ๊คเนาะอาจารย์โอ๊คไม่ได้มาครับต้องขออภัยแกมีภารกิจเยอะตอนนี้แกฮอตฮะฮอตติดลมบนตอนนี้คือแบบโอ้อาจารย์โอ๊ตหยุดไม่อยู่แล้วครับฉายาแกอาจารย์โอ๊ตหยุดไม่อยู่ครับผมเบรกแตกแล้วฮะคนจะดังอะไรก็ยั้งไม่อยู่นะฮะ อ่าต่อไปมาดูคือว่าเที่ยวแล้วที่ผมก็จะว่าสัปดาห์ไอ้ครั้งหน้าผมมาผมจะพูดเรื่อง ราศี ในเอานักษัตรอะไรไปวางในบ้านแล้วเกิดโชคลาภจำได้ใช่ไหมฮะ อ่าเรามาดูกัน ดูกันมาดูกันว่า ราศีเอาเริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อน คนที่เกิด คนที่เกิดช่วงเดือนเมษาหรือว่า ใครถ้าเป็นคนที่ไม่ผูกเคยยังไม่เคยผูกดวงให้ก็คือคนที่เกิดราราราศีเมษคือเกิดตั้งแต่เมษาครับประมาณเมษาทั้งเดือนหรือไม่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่สิบ สิบสี่เมษาถึงสิบสี่พฤษภาเนี่ยยังอยู่ในคนเมษก็คือแนะนำให้คนละคนคนพวกนี้ให้เอาหารูปหนูมาครับหารูป ถ้าถ้ามันแบบจะดูเว้ยมันดูขลังเกินไปอาจารย์หนูยังอายุน้อยอยู่เลยหนูจะเอาหนูมาวางมันดูขมังเวทไปไหมห้องหนูมัน มันไลฟ์สไตล์มันดูเอามิกกี้เมาส์ไง มิกกี้เมาส์ไงมิกกี้เมาส์คือหนูอะ คนลัคนาราศีเมษนะถ้าอายุน้อยแบบกลัวอาจารย์มันดูขมังเวทไปไหมหนูยังสาวอยู่หนูจะมีแฟนหนูเอาโอ้โหเอาอะไรของอาจารย์วันนักษัตริย์มาวางเขาจะว่าหนูบ้าไหมอ่างั้นเราเอาหนูไง เราหนูอายุน้อยแล้วใช้หนูแต่ถ้าเกิดคนอายุมากอะหาหนูที่เป็นโลหะจะดีมากนำมานะเพราะว่านี่คือเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าไวหน่อยก็ดีนะ ไวหน่อยก็ดีเพราะว่านี่มันจะเสริมโชคลาภคุณทั้งชีวิตเลยนะคุณลัคนาราศีเมษหรือคนราศีเมษคนเกิดเดือนเมษาหรือเกิด เกิดตั้งแต่สิบสี่ สิบห้าเมษาถึงสิบสี่ สิบห้าพฤษภาหรืออ่าหรือผูกดวงมาแล้วถ้าคนผูกดวงแล้วจะรู้อ๋อฉันลัคนาราศีเมษเนี่ยคนสามอย่างที่พูดมาเนี่ย ให้หาหนูมาไว้ในบ้านให้หาหนูไว้ในบ้านคือรูปปั้นหนูถ้าเป็นได้ก็เป็นโลหะผมแนะนำให้เป็นโลหะถ้าเป็นได้ก็แถววัดมังกรเข้าเป็นวัดเล่งเน่งยี่ด้วยคือให้พระเบิกเนตรครับมีพระเบิกเนตรก็คือไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เงินมากมาย ไม่ได้ใช้เงินมากมายอย่าลืมให้ท่านเบิกเนตรถ้าเป็นเด็กอายุน้อยๆสาวเนี่ยหรือแบบอาจารย์หนูวางเขาจะหนูจะมีแฟนแล้วหนูมาวางอ่างั้นหนูเอามิกกี้เมาส์มาวางก็ได้ถ้ามันใหญ่มากเป็นตุ๊กตาก็จะดีโชคลาภดีหนูก็มองไม่กอดหนูไม่บอกใครเป็นโชคลาภหนูนะ คือถ้าอายุน้อยก็ไม่ต้องบอกเขาเนี่ยหนูมาวางโชคลาภไม่ต้องบอกเงียบกริบโชคลาภมันจะได้ไม่คาดฝันถ้าเราบอกมันจะมันลาภมันจะน้อยลงเราต้องไม่บอกใครว่ามิกกี้เมาส์นี่ หนูไว้โชคลาภของหนูหนูเพราะหนูเกิดราศีเมษหรือหนูผูกดวงลัคนาราศีเมษเนี่ยหนูเกิดเดือนเมษาเนี่ยหนูมาไว้หนูจะเกิดโชคลาภ ก็คือแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้เป็นเนื้อโลหะจะดีสุดเนื้อโลหะดีสุดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้วัดเด้งหนึ่งยี่ครับแถวเยาวราชไม่แพงหรอกองค์ร้อยกว่าบาทคุ้มฮะ แล้วใช้ได้ทั้งชีวิตได้ทั้งชีวิตนี่ผมเพิ่งมาบอกครั้งแรกครับยังไม่ค่อยมีใครบอกกล่าวกันนะ โอเคงั้นต่อไป พอดีเวลาหมดนะครับเดี๋ยวผมต้องขอขอไปเป็น อี พี หน้าได้ไหมครับต้องขอไปเวลาของการอัดเดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับ ลัคนาพฤษภ พฤษภยันมีนเดี๋ยวค่อยมาติดต่อ อี พี หน้านะครับงั้นคลิปนี้ต้องขอขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผม